9 เรื่องสุดว้าวก่อนเปิดตัวกับ Mitsubishi Triton โฉมใหม่ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ เป็นที่รู้กันว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของตลาดรถกระบะขนาดกลาง mid-size มียอดขายเป็นอันดับต้นๆของโลก หลายค่ายแต่ก็ส่งกระบะมาเปิดตัวแข่งขันกันในสมรภูมินี้กันอย่างดุเดือด และในปี 2023 นี้ก็ถึงคราวที่ Mitsubishi จะเปิดตัวกระบะ Triton โฉมใหม่ออกสู่สายตาชาวโลกเป็นครั้งแรกกันแบบจึ้งๆ เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปรู้จักกับ9เรื่องว้าวของเจ้ารถกระบะจากค่ายนี้ ก่อนที่จะเปิดตัวกัน บอกเลยว่าห้ามพลาด อย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปไปไหนนะจ๊ะ เรื่องแรก กระบะร้อยพ่อพันแม่ Mitsubishi Triton ถือเป็นหนึ่งในกระบะที่ได้รับความนิยมในไทย ด้วยดีไซน์ที่แหวกแนวกว่าเจ้าอื่นๆ บวกกับสมรรถนะและภาษีความเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นด้วยแล้วทำให้เจ้า Triton เข้าไปครองใจมิตรรักแฟนเพลงชาวไทยได้เหนียวแน่นสุดๆ แต่รู้หรือไม่ว่า Triton เป็นกระบะร้อยพ่อพันแม่ที่มีพี่น้องฝาแฝดต่างยี่ห้ออยู่หลายคันด้วยนะ กระบะ Triton ได้ผลิตส่งออกไปขายมากกว่า 150 ประเทศทั่วโลก โดยอาจใช้ชื่อแบรนด์ที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ โดยแบรนด์แรกที่ Triton ได้แปลงโฉมจนกลายร่างเป็นกระบะอเมริกัน คือแรม 1200 ที่วางขายกันให้ว่อนในอเมริกาใต้ ส่วนอีกคันที่ฮอตฮิตติดตลาดยุโรปสุดๆ ก็คือ Fiat Fullback กระบะคันแรกของแบรนด์อิตาลีที่ทำให้เจ้ากระบะ Triton ได้โอกาสเปลี่ยนสัญชาติจากกระบะ Japanese ไปเป็นอิตาเลียนซะงั้น นอกจากนี้หากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่มิตซูจริงๆ ก็น่าจะทราบว่าชื่อ Triton ที่เรียกกันจนชินปาก ที่จริงแล้วกลับไม่ใช่ชื่อ original ดั้งเดิมของทางค่ายด้วยซ้ำ เพราะชื่อสากลที่คนทั่วโลกรู้จักจะเป็นชื่อ Mitsubishi L200 ส่วนชื่อ Triton จะใช้เรียกในไม่กี่ประเทศเท่านั้นแม่แบบนี้ก็คงไม่ผิดเท่าไหร่มั้ง ถ้าจะบอกว่า Triton เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ เรื่องที่ 2 กระบะไฮบริด หลายคนอาจเคยได้ยินข่าวหลุดเกี่ยวกับกระบะขุมพลังไฮบริดเมื่อไม่นานมานี้ แต่รู้ไหมไรมิตซูบิชิกลับเล็งเห็นเทรนด์รถกระบะขุมพลังไฟฟ้าลูกผสมมานานกว่า 10 ปีแล้ว โดยทางค่ายได้เคยเผยโฉมกระบะต้นแบบสุดปัง ในงานเจนีวามอเตอร์โชว์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในปี 2013 ซึ่งกระบะต้นแบบคันนี้ได้ปรากฏตัวภายใต้ชื่อ Mitsubishi GR HEV Concept ที่ดูไปดูมาก็มีหน้าตาเหมือน Triton เอามากๆ ที่เด็ดอยู่ที่ขุมพลังสุดประหยัด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้า ที่มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 17.4 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ถือเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไม่แน่นะ นี่อาจเป็นรถต้นแบบสำหรับขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่ลือว่าจะมาโผล่ใน Triton โฉมใหม่ก็เป็นได้ เรื่องที่ 3 J-Line อันเป็นเอกลักษณ์ หากใครเป็นแฟนพันธุ์แท้กระบะ Triton ก็น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า J-Line เป็นอย่างดี ซึ่งในกระบะ Triton โฉมแรกหน้าปลาดุก ถือเป็นการปฏิวัติดีไซน์รถกระบะที่กล้าหาญชาญชัย ตัวรถจะมีเส้นสายที่เน้นความดุดัน แต่ตัดด้วยเส้นโค้งมนตรงช่วงระหว่างรอยต่อประตูคู่หลังกับกระบะท้าย ซึ่งหากสังเกตดีๆ จะเห็นเป็นรูปเส้นตัว J บวกกับตรงบริเวณกระจกของประตูคู่หลังก็จะมีเส้นสายรูปตัว J ด้วยเช่นเดียวกัน จึงทำให้จุดนี้กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกระบะ Triton ไปโดยปริยาย นอกจากความสวยงามที่อาจจะขัดใจใครบางคน แต่รู้หรือไม่ว่าการดีไซน์ด้วยเส้นสายแบบนี้ กลับช่วยเพิ่มพื้นที่ในห้องโดยสารทำให้เจ้า Triton เป็นหนึ่งในกระบะที่นั่งเบาะแถวหลังได้สบายที่สุด ถึงแม้รุ่นหลังๆจะไม่ได้มีเส้น J-line โดดเด่นเหมือนรุ่นแรก แต่ทางค่ายก็ยังคงเส้นนี้ไว้สำหรับกระบะ Triton อยู่ดี ส่วนโฉมใหม่จะมีเส้นสายเป็นอย่างไร ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะครับ เรื่องที่ 4 Ralliart แน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้แฟนคลับพี่มิตซูและวงการมอเตอร์สปอร์ตจะต้องขนลุกซู่ ไม่ใช่เพราะปวดอึแต่เป็นเพราะ Ralliart ถือเป็นสำนักแต่งของ Mitsubishi ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เป็นถึงระดับตำนานของวงการรถยนต์ในไทย และในปี 2022 ที่ผ่านมา ทาง Mitsubishi ก็ขอลงมือชุบชีวิตแบรนด์ Ralliart ขึ้นมาใหม่ พร้อมตีตั๋วกลับเข้าวงการมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้ง ด้วยการปัดฝุ่นขัดสนิม Mitsubishi Triton โฉมปัจจุบันส่งเข้าแข่งขันในรายการ Asia Cross Country Rally จนคว้าแชมป์อันดับหนึ่งไปครองแบบชิวๆ แถมทางค่ายยังวางแผนเตรียมส่งเจ้ารถคันนี้ไปแข่งขันในรายการอื่นๆอีกด้วย และถ้าให้เดา point หลักที่ทางค่ายยอมลงทุนส่ง Triton มาลงสนามแข่งอีกครั้ง ก็เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนำไปพัฒนากระบะรุ่นใหม่ต่อไปแน่ๆแม่วางแผนได้แยบยลแบบนี้ ผมนี่ปูเสื่อรอเลยครับ ก่อนที่เราจะพาไปพบกับอีก 5 เรื่องไม่ลับฉบับ Triton กันต่อ ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่ 5 ความหมายของชื่อ Triton Mitsubishi Triton ถือเป็นชื่อที่ทางค่ายใช้กับกระบะที่ขายในไทยติดต่อกันมา2 generation จนติดปากคนบ้านเราไปเรียบร้อย และรุ่นถัดไปก็น่าจะได้ใช้ชื่อเดิมนี้แหละ แต่เอ๊ะ ชื่อ Triton ที่ว่านี้มีที่มาจากอะไรกันแน่นะ สมัยที่มวลมนุษยชาติต้องเผชิญกับชะตากรรมที่มาพร้อมกับการปรากฏตัวของไททัน เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ นั่นมันคนละไททัน จริง ๆ แล้วไททันมาจากภาษากรีกที่เป็นชื่อของเทพองค์หนึ่ง ที่เป็นโอรสของเจ้าสมุทรโพไซดอนและแอมฟิไตรต์มารดาแห่งท้องทะเลเลยทำให้ชื่อของเจ้ารถไททันอาจหมายถึงผู้ส่งสารแห่งท้องทะเลด้วยเส้นสายที่พริ้วไหวอ่อนช้อยเหมือนสายน้ำนั่นเอง ฮะ หรือว่าเปมิตซูเขากะวางให้ไททันเป็นกระบะที่เอาไว้ลุยน้ำขังรอระบายก่อนปล่อยลงท้องทะเลหรือเปล่านะ เรื่องที่ 6 รุ่นพิเศษที่ไม่มีขายในไทย ต้องยอมรับจริงๆ ว่ากระบะ Mitsubishi Triton ที่เป็นรถที่ประสบความสำเร็จในตลาดไทยพอสมควร แต่หากใครที่ติดตามวงการกระบะในไทยจะเห็นว่า จริงๆ แล้วตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี Triton ไม่ได้มีรุ่นพิเศษออกมามากมาย เต็มที่ก็แค่เปลี่ยนสีและคาดสติกเกอร์ลายใหม่เท่านั้น ในขณะที่เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียกลับได้รุ่นพิเศษแบบสับ ชนิดที่แฟนๆชาวไทยต้องอิจฉาตาร้อนกันแน่นอน เพราะ Triton รุ่นพิเศษ Phantom Plus เป็นกระบะ Triton ที่มาพร้อมกับชุดแต่งภายนอก ที่ติดตั้งโดยดีลเลอร์แบบพิเศษใส่ไข่ โดยจะมีแผงตกแต่งเหนือหลังคา ไฟส่องสว่าง LED แผ่นปิดใต้กันชนหน้าหลัง แผงตกแต่งซุ้มล้อและด้านข้างประตู ตบท้ายด้วยล้ออลลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว และยางแบบ All Terrain ที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ส่วนอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารยังคงเหมือนรุ่นปกติ แต่เพิ่มเติมด้วยเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์แบบสปอร์ตที่ประดับด้วยสัญลักษณ์ Phantom Plus ที่ดูโดดเด่นหรูหราไม่เหมือนใคร แม้พิเศษขนาดนี้แฟนคลับชาวไทยน้อยใจแล้วนะพี่มิตซู เรื่องที่ 7 กระบะไทยขวัญใจยูเครน กระบะมิตซูบิชิถือเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความนิยมที่ผลิตส่งออกไปขายทั้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอเชียเนีย ตะวันออกกลาง แอฟริกา ละตินอเมริกา และยุโรป ซึ่งเอาเข้าจริงตลาดยุโรปกลับเป็นตลาดที่เล็กที่สุดของ Mitsubishi Triton แต่รู้หรือไม่กระบะ Mitsubishi กำลังเป็นที่ต้องการในประเทศยูเครน เพราะอย่างที่ทราบกันดี ตอนนี้ยูเครนกำลังตกอยู่ในสภาวะสงครามกับรัสเซีย ซึ่งยูเครนเองก็กำลังขาดแคลนยุทโธปกรณ์ รวมไปถึงรถกระบะที่กลายเป็นยานพาหนะสำคัญในการเคลื่อนย้ายกำลังพลด้วยความรวดเร็ว จึงทำให้เจ้า Triton กลายเป็นรถยอดฮิตในยูเครนและประเทศเพื่อนบ้าน มีคนเอาไปดัดแปลงตัวรถให้พร้อมรบ ตั้งแต่ทำสีเปลี่ยนกันชนหน้าเสริมเกราะตามประตู หรือแม้กระทั่งตั้งป้อมปืนและจรวดมิสไซล์ก็มีให้เห็นกันเลยทีเดียว บอกเลยแถวนี้ไม่แกร่งจริงอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ เรื่องที่ 8 ดีไซน์ภายนอกใหม่ เรียกได้ว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วกับการเปิดตัว All New Mitsubishi Triton โฉมใหม่ ที่แว่วๆมาว่ามิตรรักแฟนเพลงจะได้เห็นกันในปีนี้อย่างแน่นอน ถ้าถามว่าโฉมใหม่หน้าตาจะเป็นยังไง บอกเลยว่าความลับที่ทางค่ายเคยเก็บไว้กลับไม่ลับอีกต่อไป เพราะทั้งสื่อต่างประเทศและสื่อไทย ต่างก็capture ภาพไทรทันโฉมใหม่ในคราบรถทดสอบลายพราง พร้อมปล่อยรูป spy shot ทั่วโซเชียลกันเต็มไปหมด หากดูจากรูปที่หลุดออกมาแล้วจะเห็นว่าดีไซน์ภายนอกจะมีความบึกบึนและมีเหลี่ยมสันมากกว่าเดิม แต่ยังคงเก็บเส้น J-line ตรงประตูหลังและกระบะท้าย เพื่อคงเอกลักษณ์ความเป็นไทรทันกะครองใจแฟนๆให้อยู่หมัด บริเวณกระจังหน้าเป็นทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ที่ลดการใช้โครเมียมตกแต่งตามจุดต่างๆ ผิดกับไทรทันรุ่นก่อนๆ และล่าสุดทางมิตซูบิชิได้เซอร์ไพรส์ชาวโลกด้วยการส่งรถกระบะต้นแบบ XRT Concept มาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ไทยเป็นที่แรก ซึ่งดีไซน์โดยรวมก็คล้ายกับรูป spy shot ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ หากใครอยากเห็นคันจริงเป็นกลุ่มแรกในโลก ก็ตามไปดูกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 9 ขุมพลังใหม่ แน่นอนว่ารถโฉมใหม่นอกจากจะมีการอัพหน้าตาให้ดูสดใหม่ใสกิ๊กทั้งภายนอกภายใน ก็ต้องมีการอัพสเปคขุมพลังให้แรงขึ้นอยู่แล้ว โดยรอบนี้กระบะไทรทันที่กำลังจะเปิดตัว คาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ที่จะมีรุ่น Plug-in Hybrid PHEV ให้เลือกด้วย แต่น่าเสียดายไปนี้ที่ทางค่ายยังไม่ยอมเผยรายละเอียดเกี่ยวกับขุมพลังให้เราได้รู้กันสักที แต่สื่อบางเจ้ากลับรายงานว่าไทรทันตัวใหม่จะยังคงใช้เครื่องดีเซล MIVEC 2.2 และ 2.4 ลิตรเหมือนเดิม ดูทรงแล้วขุมพลัง PHEV น่าจะยังไม่ได้มาพร้อมกับตัวรถที่จะเปิดตัวในช่วงแรกแน่ๆ โดยเว็บไซต์ Spider 7 ของญี่ปุ่นได้ระบุไว้ว่า ขุมพลัง PHEV จะเป็นการอัปเกรดจาก Outlander PHEV ที่คาดว่าน่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล เพื่อตอบโจทย์ฐานลูกค้าส่วนใหญ่ที่ยังคงต้องการเครื่องดีเซลกันอยู่ แต่สำหรับใครที่รอรถกระบะ BEV ไฟฟ้าล้วน 100%จาก Mitsubishi พวกเราคาดว่าน่าจะต้องรอนานกันสักหน่อย อาจจะตามมาภายในปี 2028 ตามแผนพัฒนาของทางค่าย Mitsubishi ถือเป็นค่ายรถญี่ปุ่นที่อยู่คู่คนไทยมานาน และรถกระบะของทางค่ายก็เป็นหนึ่งในรถที่ขายดีและเป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยด้วยเช่นกัน ก็ต้องมารอดูว่ากระบะโฉมใหม่นี้ จะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดปิกอัพไทยและตลาดโลกกันอีกครั้งหรือไม่ และจะเปิดตัวปีนี้จริง ๆ หรือเปล่า อีกไม่นานคงได้รู้กัน และคุณล่ะครับกำลังรอไทรทันโฉมใหม่กันอยู่ไหม คิดเห็นยังไงกันบ้าง มาร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ